สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องพริกนะครับ ที่หลายๆท่านก็ ทานพริกมานะครับ แต่ไม่รู้ว่า ความเผ็ดเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าเรา ตั้งแต่จำความได้นะครับ เราก็เห็นพริกมานะครับ ก็อยู่กับคู่คนไทยมานะครับ ช้านานแล้วนะครับ ก็จะพูดถึงพริกก็จะนึกถึง อาหารนะครับ ที่มีรสชาติเผ็ดๆครับ เผ็ดร้อนนะครับ แต่ที่เรา ทานพริกกันทุกวันนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าส่วนไหนที่เขามีความเผ็ดนะครับ หลายท่านก็อาจจะคิดว่าบริเวณเปลือกของเขานะครับ หรือจะเป็นเมล็ดของเขานะครับ ที่มีความเผ็ดนะครับ ท่านคิดอย่างนั้นผิดนะครับ ความเผ็ดของเขาอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าจะมีสารแคปไซซินนะครับ เยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าดูเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะผ่า เมล็ดพริกให้ดูนะครับ นี่นะครับ ความเผ็ดของเขาครับ ก็คืออยู่ที่ไส้กลางครับ แต่ไม่ใช่เมล็ดนะครับ คือไส้กลางที่เมล็ดเขาเกาะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแกะออกมาดูเลยครับ คือมีความเผ็ดมากครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลอง พิสูจน์ดูก็พิสูจน์ได้นะครับ จะเผ็ดมากนะครับ ส่วนเนี้ย เป็นอ่า ที่รสเผ็ดก็มาจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไส้กลางตรงนี้นะครับ คือ บริเวณที่ให้รสเผ็ดนะครับ นะครับ เราก็ ทานพริกมาตั้งนานนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าส่วนเผ็ด ที่สุดของพริกอยู่ตรงไหนครับ ส่วนบริเวณเปลือกนะครับ แล้วก็เมล็ด ก็มีความเผ็ดนะครับ แต่น้อยมากนะครับ ส่วนที่เผ็ดที่สุดก็คือ ไส้กลางเขาตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะได้ ถ้าท่านไหนที่รู้ก็ ต้องขออภัยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อ ทุกๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ